สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรื่องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะคะครูบุษบานะคะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน จุดประสงค์ ของการเรียนรู้นะคะนักเรียน นักเรียนสามารถหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนได้ ก่อนที่จะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนักเรียนต้องมา ทบทวนก่อนนะคะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนักเรียนจำได้ไหมคะ อันนี้อะไรคะ 777,777 นะคะ แต่ได้ค่าประมาณเป็น 80,000 เพราะอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมคะ ต้องดูก่อนนะคะ ทบทวนนะคะ 77,777 อยู่ระหว่าง 70,000 กับ 80,000 ใช่ไหมคะ แต่เต็มหมื่นต้องดูที่หลักพัน ถ้าหลักพันเป็นเลข อะไรคะเนี่ย เลข 7 ในกฎคือถ้าหลักพันเป็นเลข 5 ถึงเลข 9 จะใกล้กับค่า อะไรคะ ค่ามากหรือเต็ม ค่ามาก ในที่นี้เป็นเลข 7 ก็คือ 80,000 ใช่ไหมคะ ดูนะคะ ปัดเป็น 80,000 นะคะ ถ้าเป็นเลข มากกว่าเลข 5 นะคะ ต่อไปค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 432,100 เขาถามเต็มหมื่นเราก็ดูเฉพาะ 30,000 32,100 แต่หลักแสนก็ต้องเอามา เพราะนั้นหาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นคืออะไรคะ หลักพันเป็นเลข 2 อยู่ระหว่าง 30,000 กับ 40,000 แต่เป็นเลข 2 ก็ใกล้กับค่า อะไรคะ ค่าน้อย ก็คือ 430,000 นะคะ ทบทวนนำมาแล้วนะคะ มาดูการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะคะ จะดูเลขโดดในหลักหมื่น หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่น หลักหมื่นคือหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน ดูหลักหมื่นก็หลักถัดมาทางขวามือนะคะ แต่จำนวนเต็มแสนจะต้องมีค่าตอบเป็น 100,000 200,000 300,000 400,000 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็น 1 ล้าน ถ้า 1 ล้านก็ต้อง1 ล้าน 1 แสน 1 ล้าน 2 แสน นะคะ ไปเรื่อยๆ นักเรียนข้อสังเกตนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสน ค่าเลขโดดในหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยจะเป็นเลขอะไรคะ เลข 0 นะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 125,000 ค่า ประมาณจำนวนเต็มแสนตรงนี้อยู่ระหว่างเท่าไหร่คะ100,000กับ200,000เห็นไหมคะ125,000อยู่ระหว่าง100,000กับ200,000มาดูที่เลขโดดในหลักอะไรคะหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นเลขอะไรเอ่ยเลข2ก็เต็มแสนค่าน้อยก็คือ100,000ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะดูหลัก ต่อไปจำนวนเต็มแสนของ189,000ง่ายๆเลยนะคะอยู่ระหว่างอะไรกับอะไรคะระหว่าง100,000กับ200,000แต่ดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นเป็นเลข8ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนก็คือเท่าไหร่คะ200,000ยากไหมคะดูนี่เลข8ใช่ไหมคะเลข8ในหลักหมื่น นะคะก็ใกล้กับจำนวน ค่ามากนะคะ อันนี้ 367,200อยู่ระหว่าง 300,000กับ 400,000หลักหมื่นเป็นเลขอะไรคะเลข6ที่ขีดเส้นใต้ไว้นะคะเลข6ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนก็คือ400,000ค่ามากนะคะ การหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนให้พิจารณาเลขโดดมีหลายข้อให้นักเรียนเลือกเอานะคะทำความเข้าใจนะคะอันนี้กรณีที่1นะคะ พิจารณาแบบที่1ถ้าน้อยกว่าเลข5ให้ปัดทั้งหมดไปอยู่ทางขวามือของหลักแสน ซึ่งทำให้ค่าทางขวามือจะเป็น หลักแสนทั้งหมดเป็นเลข0หมดเลยนะคะ หรือสรุปบทเรียนการหาค่าประมาณจำนวนนับของจำนวนเต็มแสนพิจารณา ว่าจำนวนที่ประมาณอยู่ระหว่างจำนวนเต็มแสนใดกับจำนวนเต็มแสนใดแล้วพิจารณาว่า จำนวนนั้นอยู่ใกล้กับเต็มแสนใดถ้ากึ่งกลางให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนที่มีค่ามากนักเรียนงงดูนะคะเอาดูตรงนี้ นี่สรุปอันนี้เลยที่เห็นชัดๆนะคะ ถ้าจำนวนเต็มแสนนั้นมีเลขโดดในหลักหมื่นดูที่หลักหมื่นนะคะเป็น1 2 3หรือ4จะประมาณเต็มแสนที่มีค่าน้อย ถ้า จำนวนเลขโดดที่หลักหมื่นเป็น5 6 7 8 9ประมาณค่าจำนวนเต็มแสนมากเหมือนที่เราเคยหานั่นเองหาค่าระหว่างค่าน้อยกับค่ามากใช้หลักการเดียวเลยตั้งแต่ เต็ม10เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเหมือนกันเลยนะคะนักเรียนการหาค่าประมาณ วันนี้เรามาเรียนถึงค่าประมาณเต็มแสนก็ดูที่หลักหมื่นนะคะยากไหมคะ อ้าวจบแล้วนะคะสวัสดีค่ะนักเรียนดูจบแล้วทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปด้วยนะคะเป็นใบงานนะคะสวัสดีค่ะ